สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาไหว้พระทำบุญที่วัดป่าคลอง 11 นะคะ หรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อคำชะโนด2นะคะ เมื่อเราขับรถมาถึงแล้วหน้าวัดก็จะมีพญานาค2องค์นะคะ ปกปักรักษาอยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้าวัดทั้งด้านซ้ายด้านขวานะคะ ทุกคนสามารถขอพรได้ หลังจากนั้นก็ขับรถเข้าไปไปจอดหน้าบริเวณวัดจะมีบริการที่จอดรถอยู่นะคะ แล้วก็เข้าไปไหว้พระขอพรพญานาค 4 ตระกูล ที่ดูแลปกปักรักษาคำชะโนด2นะคะ ตรงนี้มีพระศิวลีค่ะ ขอพรความเจริญก้าวหน้า อันนี้คือเป็นบายสีพญานาคที่มีผู้นำมากราบไหว้ขอพรนะคะ หลังจากเราจุดธูปเทียนเสร็จแล้ว เราก็ไปไหว้ขอพรพญานาค เริ่มที่ในโบสถ์เลยนะคะโบสถ์จะเป็นโบสถ์ไม้ตั้งอยู่กลางน้ำมีสะพานทอดยาว จากด้านหน้าโบสถ์ไปถึงหลังโบสถ์นะคะ ด้านหน้าโบสถ์ก็จะมีพญานาค2องค์ปกปักรักษาโบสถ์นะคะ องค์ด้านซ้ายองค์ด้านขวานะคะ เราก็สามารถไหว้ขอพรได้เหมือนกันค่ะที่นี่เป็นวัดป่าคลอง 11 จะเป็นวัดสายปฏิบัติเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ทุกคนที่เข้ามาไหว้ขอพรกรุณาแต่งกายสุภาพแล้วก็งดใช้เสียง รบกวนผู้มาปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ ที่นี่ค่อนข้างจะสงบเงียบเพราะว่าอยู่กลางป่าอยู่กลางทุ่งนา วัดอยู่กลางทุ่งนานะคะรอบๆวัดบริเวณรอบวัดก็รายล้อมด้วยทุ่งนาค่ะอย่างที่ทุกคนรู้คือวัดนี้เป็นวัดสายปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็จะไม่ค่อยมีพระเข้ามา อยู่ในบริเวณนี้สักเท่าไหร่พระก็จะอยู่ด้านส่วนด้านหลังนะคะที่เป็นส่วนปฏิบัติธรรมค่ะและใครมาที่นี่และเจอเจ้าอาวาส วัดนี้ ก็คือเป็นคนที่โชคดีที่สุดเพราะว่าท่านจะไม่ค่อยออกมาปรากฏตัวให้สาธุชนได้พบเห็นเท่าไหร่เพราะเนื่องจาก ท่านจะเป็นคนที่เก็บตัวจะปฏิบัติเป็นพระปฏิบัติจริงๆค่ะก็ การรับบริจาคอะไรก็จะไม่ค่อยเน้นมากนะคะเพราะที่นี่คือเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงๆค่ะ ส่วนด้านหลังก็มีพญานาคสองตนนะคะสามารถขอพรได้เหมือนกันค่ะ ตัวอุโบสถเป็น อุโบสถไม้นะคะ ใบเสมาที่นี่ก็จะเป็นหินค่ะ มีรูปร่างทรงแปลกตาทรงแบบธรรมชาติไม่ได้ เหมือนไม่ได้มาปั้นแต่งไม่ได้เจียระไนอะไรเท่าไหร่ก็คือเป็นหินเป็นก้อนๆใบเสมาแต่ละใบก็จะมีลักษณะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็เดินดูรอบๆวัดก่อนนะคะรอบๆอุโบสถก่อนนะคะ แล้วก็จะมีรูปปั้นองค์เจ้าปู่องค์เจ้าย่าค่ะ ก็สามารถขอพรได้นะคะ เราสามารถเข้ามากราบพระประธานในอุโบสถได้นะคะ อุโบสถก็เป็นไม้ทั้งหลังก็มีการตกแต่งเรียบง่ายไม่หรูหราโออา เท่าไหร่นะคะก็คือ ตาม เป็นวัดป่าวัดปฏิบัตินะคะก็จะไม่ค่อยอะไรหรูหราฟู่ฟ้าอะไรประมาณนี้เท่าไหร่นะคะ ด้านหน้าองค์พระประธานก็มีพระบรมสารีริกธาตุนะคะ มีพระนาคปรก นี่คือพระบรมสารีริกธาตุค่ะ แล้วเราออกมาด้านนอกก็จะเจอศาลแม่ตะเคียนทองนะคะ ทุกคนสามารถมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภได้มาเซียมซีก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้ ไม่จุดธูปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการรบกวนทั้งกลิ่นและก็ควันครับว่าที่นี่คนมาเยอะมาก ดูความศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ดูจากชุดไทยนะคะ ชุดไทยที่แขวนทุกคนเอามาแก้บนนะคะ ก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ และมุมสระทั้ง4มุมก็จะมีพญานาค4องค์ด้วยการประกอบ ที่ดูแลปกปักรักษาแต่ละมุมนะคะ แต่ละมุมสระก็จะ มีพญานาคจะมีชื่อดังนี้นะคะ พญาอนันตนาคราช เป็นปฐมกษัตริย์แห่งพญานาค ขอให้ขอพรด้านการค้าขายหรือผู้ที่จะเริ่มธุรกิจใหม่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีผึ้งมาทำรังนะคะ อยู่ใต้ฐาน เจาะรูเข้าไปใต้ฐานอยู่ในฐานของพญานาคองค์นี้นะคะ ก็จะมีเสียงดังยิ่งคือถ้าเข้าไปก็จะรู้ดีค่ะ จะเห็นนะคะ ต้องสังเกตนิดนึง อันนี้คือศาลากลางน้ำนะคะ เรามองจากด้านข้างของสระเข้าไปก็จะสวยงามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่หางพญานาค พันกันค่ะ วันนี้มีมาถ่ายรายการ มูเตอี พญา องค์ที่สองคือพญามุนจลินนาคราช เป็นพระอนุชาของพญาอนันตนาคราช ขอพรทางด้านสติปัญญารวมไปถึงขจัดอุปสรรคที่พบอยู่ พญานาคองค์ที่สามนะคะ ก็คือพญา ภุชงค์นาคราช พญานาคผู้ทรงฌาน วิสัย ขอพรเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ กำจัดมนต์ขลัง หรือว่าท่านที่โดนคุณไสยเป็นต้น พญานาคองค์ที่สี่คือพญาศรีสุทโธนาคราช พญานาคแห่งพรหมประกายโลก ผู้เรืองด้วยทรัพย์ สมบัติ ขอพรด้านลาภเลื่อนลอย ขอหวยก้อนใหญ่ ขอเงินก้อนใหญ่เป็นต้นนะคะ ก็ค่อยๆไหว้ค่อยๆเดินนะคะ เดินวนให้รอบสระ บรรยากาศก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารอบๆสระก็ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะคะ แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก วันธรรมดาก็ยังพอโอเคอยู่ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ที่คนเยอะมาก วัดนี้จะไม่ค่อยมี ตู้รับบริจาคนะคะ ตู้รับบริจาคจะมี2ที่ตรงที่เราจุดธูปแล้วก็มีในโบสถ์อยู่หนึ่งตู้แค่นั้นเอง ก็จะไม่มีอะไรเยอะแยะเหมือนวัดอื่นทั่วไปนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็ต้องเข้าใจว่าที่นี่เป็นวัดที่สายปฏิบัติธรรม พระวัดนี้จะปลีกวิเวกมาก ฉะนั้น การที่ เข้ามากราบไหว้ก็ กรุณาปฏิบัติตาม กฎระเบียบของวัดอย่างเคร่งครัดนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นสระตรงที่พระนั่งวิปัสสนากันนะคะ จะอาจถ้าใครมาอาจจะมีโอกาสได้จะมาเจอ นั่งสมาธิตรงนี้ค่ะ ปฏิบัติธรรม หรือพระอาจจะมาฉันตรงนี้นะคะ วัดนี้คือฉันหนึ่งเวลาเท่านั้นนะคะ พระจะไม่ฉันเยอะ ก็ขอให้ทุกท่านที่มา ไหว้พญานาคไหว้พระขอพรที่วัดป่าคลอง 11 กลับไปก็ขอให้ประสบโชคดี มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทอง สุขภาพพลาในสมบูรณ์ทุกท่านนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ